สวัสดีครับ พบกับรายการตำนานตามนัด podcast อยู่กับผมชื่อชาเรียกชัดก็ได้ครับ ตำนานตามนัดวันนี้ เราจะเล่าถึงสิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะผู้มีอาชีพค้าขาย ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร แผงหาบเร่ แผงลอย ไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจใหญ่ๆ ก็ล้วนจะต้องมีสิ่งนี้ เพื่อยึดเหนี่ยวตามความเชื่อเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น นั่นคือ นางกวักนั่นเองครับ ทุกคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานางกวักกันอยู่แล้ว ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย มีชฎา มีน้ำแดงตั้งอยู่ข้างหน้า แต่ประวัติของนางกวักจะมีความเป็นมายังไง ตามไปฟังกันดีกว่าครับ ที่มาที่ไปของนางกวักนี้ มีหลากหลายตำนานความเชื่อ แตกต่างกันออกไป วันนี้มีมาเล่าให้ฟังกันถึงสามตำนาน มาเริ่มกันที่ตำนานแรก ในตำราโบราณที่ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อการนับถือผี เขาว่ากันว่า นางกวักเป็นบุตรีของปู่เจ้าเขาเขียว หรือท้าวพนัสบดี ซึ่งเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาลำเนาไพรทั้งปวง สังเกตที่มาที่ไปของนางกวักตอนนี้ได้จากคาถาบูชานางกวักใจความดังนี้ โอม มหาสิทธิโชคอุดม โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อแม่นางกวัก ชายเห็นชายรัก หญิงเห็นหญิงรัก รู้จักทุกตำบล คนรักทุกทั่วหน้า โอมพวกพานิชา พากูไปค้าถึงเมืองแมน ค้าหัวแหวนก็ได้แสนทนาน กูค้าสารพัดการ ก็ได้กำไรคล่องคล่อง กูจะค้าเงินก็เต็มกอง กูจะค้าทองก็เต็มหาบ กลับมาเรือนสามเดือน เลื่อนเป็นเศรษฐี สามปีเป็นพ่อค้าสำเภา โอม ปู่เจ้าเขาเขียว ประสิทธิ์แก่กูคนเดียว สวาหะ ตามบทคาถาบูชานี้ ก็จะแสดงให้เห็นว่า นางกวักเป็นลูกใครมาจากไหนนั่นเอง ตำนานแบบที่สองนั้น นางกวักจะปรากฏอยู่ในนิทานพื้นบ้านลพบุรี ที่ได้รับอิทธิพลจากเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีเนื้อเรื่องประมาณว่า พระรามได้ต่อสู้กับท้าวกกขนาด ยักษ์เจ้าเมืองสิงขร ผู้มีใจคอโหดเหี้ยม อายุติธรรม เมื่อสู้กันได้พักหนึ่ง พระรามได้แผลงศร ปักอกตรึงท้าวกกขนาดไว้บนภูเขาลูกหนึ่ง ชาวลพบุรีเชื่อว่า น่าจะเป็นเขาวงพระจันทร์ และก็ได้สาปท้าวกกขนาดว่า จะออกจากตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อถึงยุคพระศรีอาริยะหรือลูกศรที่ตรึงเท้ากกขนาดถูกรดด้วยน้ำส้มสายชูเท่านั้น หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นางนงประจันธิดาเท้ากกขนาดจึงขยันเพียรทอผ้าไตรจีวรจากใยบัวเตรียมถวายพระศรีอาริยะในอนาคตเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับบิดามิหนำซ้ำวันดีคืนดีธิดาของเท้ากกขนาดจะแปลงกายเป็นหญิงสาวมาซื้อน้ำส้มสายชูหวังใจจะนำน้ำส้มสายชูนั้นไปราดรถศรที่ตรึงบิดาเอาไว้เมื่อชาวบ้านรู้เรื่องก็โกรธและรังเกียจนางนงประจันด้วยเกรงว่าหากเท้ากกขนาดหลุดพ้นออกมาก็จะมาทำร้ายผู้อื่นอีกด้วยเหตุนี้ปู่เจ้าเขาเขียวซึ่งเป็นสหายสนิทของเท้ากกขนาดเกิดความสงสารนางนงประจันจึงส่งธิดานามว่านางกวักไปอยู่เป็นเพื่อนนางนงประจันหลังจากนั้นเป็นต้นมาจากเดิมที่เคยมีผู้คนรังเกียจนางนงประจันก็กลับมีแต่คนรักใคร่นำลาภนำผลมาให้ นางนงประจันจึงได้ยกย่องนางกวักว่าเป็นหญิงผู้นำความสมบูรณ์ในโภคทรัพย์ หากใครสนใจลอตเตอรี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมาย แอดไลน์มาที่ แอท พี ไอ เอ็น เค แอล เอ โอ ปลอดภัยมั่นใจขึ้นเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาถึงตำนานแบบที่สาม เป็นตำนานความเชื่อเรื่องนางกวักในสมัยพุทธกาลเรื่องมีอยู่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งสามีชื่อสุจิตพราหมณ์ภรรยาชื่อ สุมนทา อาศัยอยู่ที่เมืองมัชชิกาสันประเทศอินเดียเขาทั้งสองมีอาชีพค้าขายสินค้ามีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวไปวันๆต่อมา สองสามีภรรยาคิดจะขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น เมื่อมีรายได้มากพอที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว จึงตัดสินใจซื้อเกวียนเพื่อบรรทุกสินค้า ไปขายยังเมืองต่างๆซึ่งบางครั้ง บุตรสาวที่ชื่อสุภาวดีก็ขอติดตามไปด้วย ระหว่างเดินทางไปต่างเมืองกับบิดามารดานั้น สาวน้อยสุภาวดีมีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระกัสสปะเถระเจ้าหนึ่งในพระอรหันต์ซึ่งในขณะนั้นท่านกำลังแสดงธรรมเทศนาอยู่นางมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฟังธรรมเป็นอย่างมากพระกัสสปะเถระเจ้าเห็นดังนั้นจึงประสาทพรให้แก่นางและครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากอาชีพค้าขาย และเมื่อบิดามารดาเดินทางไปค้าขายอีกเมืองหนึ่ง นางสุภาวดีก็มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระศิวลีเถระเจ้า ซึ่งท่านได้ไปแสดงธรรมตามตำบลต่างๆเช่นกัน จนนางมีความรู้แตกฉานในหลักธรรม และได้รับพรจากพระศิวลีเถระเจ้า เช่นเดียวกันกับที่ได้จากพระกัสสปะเถระเจ้า พระศิวลีเถระเจ้านั้น นับว่ามีความมหัศจรรย์ คือท่านอยู่ในครรภ์มารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนคลอด ทำให้ท่านเป็นผู้มีพลังจิตกล้าแข็ง เมื่อท่านกำหนดจิตให้พรกับนางสุภาวดี พรของท่านจึงมีพลังพิเศษ ด้วยบุญบารมีที่นางสุภาวดีได้รับพร จากพระอรหันต์ถึงสององค์ เมื่อนางติดตามบิดามารดาไปค้าขายที่เมืองใด ก็ทำให้ค้าขายได้คล่อง กล่าวคือ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านั่นล่ะ ต่างจากครั้งที่นางไม่ได้ไป ซึ่งบิดามารดาก็รู้สึกถึงความแตกต่างนี้ ว่ามาจากบุญบารมีของบุตรสาว จึงให้นางติดเกวียนไปด้วยทุกครั้ง จนทำให้ครอบครัวร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นทุกที ถึงขั้นเศรษฐีและยังมั่งคั่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ท่านสุจิตพราหมณ์เป็นคนดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือคน เมื่อเดินทางไปค้าขายยังเมืองไกล ท่านก็มักจะประกาศถามพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุณี ตลอดจนประชาชนว่า ใครจะไปทางเดียวกับท่านบ้าง ซึ่งบางครั้งก็มีคนแจ้งความประสงค์นับพัน ท่านก็จัดเกวียนรับคนเหล่านั้นไปด้วยตามประสงค์ ทำให้ผู้คนต่างสรรเสริญในความมีเมตตาของท่าน และเมื่อพูดกันถึงท่านสุจิตพราหมณ์ ก็จะพูดกันถึงอานุภาพความขลังของนางสุภาวดี ที่ทำให้บิดามารดาร่ำรวย ชาวบ้านจึงพากันยกย่องบูชาในอานุภาพของนาง ที่ดลบันดาลให้เกิดโชคลาภทางการค้า กาลเวลาผ่านไป นางสุภาวดีก็แก่ชรา จนละสังขารตามบิดามารดาไป แต่คุณงามความดี ความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของนาง ก็ยังได้รับการเชื่อถืออยู่ ผู้ที่ให้ความเคารพนับถือนาง เมื่อจะปรารถนาให้ตนร่ำรวยจากการค้า ก็จะหารูปปั้นของนางสุภาวดีมาตั้งบูชา และอัญเชิญวิญญาณของนางมาสถิตในรูปปั้น ต่อมาเมื่อมีผู้ที่เคารพกราบไหว้รูปปั้นนาง แล้วร่ำรวยรุ่งเรืองขึ้นจากการค้า ก็ทำให้มีผู้ศรัทธานิยมทำตามกันมากขึ้น และแพร่หลายกว้างขวางออกไป เมื่อพุทธศาสนาและลัทธิพราหมณ์ได้แพร่เข้ามาสู่ประเทศไทย พวกพราหมณ์ซึ่งนิยมทางพิธีกรรมและเวทมนต์คาถาต่างๆ ก็ได้นำรูปปั้นของนางสุภาวดีเข้ามาด้วย โดยจำลองมาจากท่านั่งขายของบนเกวียน และทำเป็นรูปกวักมือ ให้คนเข้ามาหาหรือมาซื้อสินค้า ตอนแรกก็ทำขึ้นไว้เพื่อกราบไหว้บูชาเอง ต่อมาเมื่อมีผู้เลื่อมใสจึงแจกจ่ายให้ผู้ที่ทำการค้า จนรูปปั้นแม่นางสุภาวดีได้รับความนิยมในหมู่ผู้ทำมาค้าขาย และขยายไปทั่ว ซึ่งได้เรียกกันตามท่านั่งของนางว่า นางกวัก ทั้งหมดที่เล่ามา ก็เป็นเพียงตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ยังไม่มีระบุเป็นหลักฐานแน่ชัด ถึงความเป็นมาของนางกวักที่แท้จริง แต่ที่แน่ๆ จากตำนานแบบที่สามที่ได้เล่าไป ก็เป็นเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว ที่นางสุภาวดีนั่งกวักมือเรียกลูกค้าจนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มาเป็นขยับมือกวักได้ ถ้านางไม่ขลังจริงแล้ว คงไม่ได้นั่งกวักมาจนถึงทุกวันนี้ ถูกไหมครับ คุณผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานต่อไป อย่าลืมเข้ามาฟังพอดแคสต์วันละนิดให้ชีวิตมีสาระ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ